สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เจอกันอีกแล้วครับกับรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับโลกยุค
ครับ
Digital เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับวิธีการใช้งานสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์
ใช่ครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องสูงวัยนะครับ
นะฮะ
ถึงแม้รายการของเราจะชื่อว่าสูงวัย Cyber
ครับ ฮะ ครับผม
แต่ว่าจริงๆคำว่า Cyber เนี่ยมันสามารถไปได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่เราตั้งชื่อว่าสูงวัยเพราะว่าเราอยากจะให้มันเป็นเรื่องของ
อ่า
basic มากๆซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่ผู้สูงอายุ
ใช่ครับ ครับ
นะฮะเด็กรุ่นใหม่หรือใครบางคนที่อาจจะไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
และอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ทันแล้ว ไม่มีที่เรียนรู้แล้วไม่มีที่ศึกษาแล้ว
ครับ
คุณกลับมาครับมารายการนี้ครับ
<chuckles>
<laughs> ยังดูทันอยู่
ใช่ครับแล้ว
เราเรายังเป็นหน่วยงานสุดท้ายที่คอยดึงมือคุณคุณขึ้นจากหลุมอะไรสักหลุมหนึ่งแล้วก็เดินไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ <chuckles> เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่แล้วครับ
เราจะขอเดินตามหลังของท่านผู้ชมเองนะครับ
ใช่ยกเว้นว่าเราเดินมันมาหมดแล้วข้างหลังมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม ตอนนั้นแหละ
ครับ
เราจะวิ่งครับ
ตัวใครตัวใครเลยครับ <chuckles>
ช่วงแรกของรายการนะครับก็จะเป็นช่วงของ how to
ครับ
แนะนำวิธีการทำสิ่งต่างๆนะครับซึ่งช่วงนี้เราตั้งชื่อว่าปังแน่แค่ทำตาม วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
ก็ ช่วงนี้เนี่ยผมเอง
เป็นไงฮะ
ลืมครับ
อุ้ย ลืมอะไรมาครับวันนี้ลืมใส่กางเกงมาหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่ใช่ ลืมบ่อยมากเลย ท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ คือบางทีเนี่ยเราเรามักจะลืมในบางทีลืมนัดบ้าง
อุ้ย
ลืมไอ้สิ่งที่เราคิดว่าน่าจะจำได้
ฮะ นี่
ในก่อนที่เราจะถึงวัยสูงวัยตอนนี้ผมก็ยังไม่สูงวัยนะ
ครับ ยังใช่ไหมฮะ
เรามักจะมั่นใจว่าความจำของเราอะดี ถูกไหม
ใช่
<chuckles> มักจะมั่นใจว่าความจำของเราดีแล้วมีหลายครั้งที่เราไม่จดครับ
โอ้
พอเราไม่จดเนี่ย
เราก็ไม่จำ
เราก็ไม่จำไม่ <chuckles> ไม่จด
เออเอ้ยคำนี้ดีนะ ไม่จดก็ไม่จำ
ก็ไม่จำอ่า
ไม่จำก็ลืม
ก็ไม่ <chuckles> อยากลืมกับจำ
โอ้โหเข้าเพลงเลย
โอ้ <laughs> เพลงวัยรุ่นของเรานะ
โอ้โหสมัยไหนไม่รู้เด็กหลายคนเกิดไม่ทัน
<chuckles> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะจดบันทึกอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะจดโดยใช้สมุด Note จดถูกไหม
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยจะชอบจดในสมุด Note
คนคน ก่อนหน้านี้เราเราไม่เรียกว่าคนสมัยก่อนเดี๋ยวเราจะหาว่าเราไปบูลลี่เขา
ครับ เพราะเราก็เป็นไง เราก็ยังมีสมุดโน้ตอยู่
<laughs> ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยยุคสมัยก่อนหน้านี้ทุกคนจะมีสมุดพกเล็กๆอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกางเกงอยู่ในอุปกรณ์พกพาของตัวเองอยู่เสมอเอาไว้จดนู่นจดนี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งเราจดมาหลายปีจนไอ้สมุดเล่มนั้นเริ่มจะเปื่อย แล้วแล้วบางทีมันก็โดนเหงื่อโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทำไมฮะข้อความมันเลือน
บางทีก็อาจ อ่า ก็อาจจะเลือนได้ กระดาษเริ่มยุ่ยก็มี
<laughs> โอ้โห
เพราะฉะนั้นไอ้สมุดจดเหล่านั้นก็โอเค แต่ว่า
ครับ
มีเทคนิคหนึ่งเราสามารถจดโดยใช้โทรศัพท์มือถือของเราได้
อ่าทุกวันนี้ไม่ต้องมีแล้วสมุดพกสมุดจดโน้ตเล็กๆไม่ต้องมีแล้ว
ใช่ครับผม
เพราะว่าบนโทรศัพท์มือถือก็สามารถบันทึกสิ่งต่างๆช่วยจำได้
ได้ครับ แต่ว่าในเทคนิคที่ผมอยากจะมาแนะนำในวันนี้มันจะ
นะครับ ครับ
เป็นการจดขึ้นไปบนคลาวด์ด้วย
โอ้โห
คือเราจดแล้วเนี่ยมันจะสามารถเซฟขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตได้
นี
เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่
่ ทำไมครับ
มีหลายครั้งที่ญาติผมเองก็เป็น
เป็นไงครับ
คือจดใส่มือถือนี่แหละ
ครับผม
ปรากฏว่ามือถือพัง
อ้าว
แล้ว แล้วไม่ได้ sync อะไรไว้เลย
ทุกสิ่งทุกอย่างก็พังไปกับมือถือด้วยเลย
ใช่ครับผม ซึ่งซึ่ง
โอ้
ซึ่งก็ ก็เกิดปัญหาว่า เออ แล้วที่จดไว้ทำยังไง
อ่า
เอาอย่างง่ายๆเลย บางครั้งเราไม่ได้จดเพื่อจะจำนะ บางทีเราจะจดเพื่อไปบอกคนอื่นบ่อยๆ
นี่
อย่างเช่น
ครับ
ตอนนี้ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะใช่ไหมจะต้องบอกทาง
โอ้
บอกทางคนที่จะมาส่งของที่บ้านเรา
อ่า เอาง่ายๆพี่ออส
ครับ
ผมเนี่ยเป็นนักช็อปออนไลน์เลย
ครับผม
วันๆเนี่ย เอฟ ของไม่รู้กี่ชิ้น
<chuckles>
สิ่งที่เราต้องทำอยู่เป็นประจำแล้วทำซ้ำๆ
ครับ
ทุกทั้งวันวันละหลายรอบหลายรอบ
ครับ
นั่นก็คือการแจ้งชื่อที่อยู่
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> สำหรับการจัดส่ง
อ่า แต่ อ่า ถูก นั่นแหละ อย่างผม อย่างผมเองก็ใช้จดเพื่อจะบอกว่าจะออกบิลในนามบริษัทอะไรยังไง
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ใช่ไหมหรือ ถ้าเป็นอา อากงผม เอ้ย อา อา อาแปะผม
อ่าครับ
ก็จะใช้จดว่ากินยาอะไรบ้าง
โอ้โหส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจำชื่อยานะ
จำไม่ไหวหรอกครับ
เวลาเวลาพยาบาลถามนะ
อืม
กินยาอะไรบ้างคะก็กินไอ้เม็ดสีขาวๆครับกับไอ้เม็ดสีส้มๆยา
อืม ถูก
<laughs> พยาบาลปวดเทศเลย
ใช่ครับ
<laughs> เม็ดสีขาวๆมีเป็นหมื่นชนิดเลยครับพี่
อะไรประมาณนั้น ซึ่งยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
เอ่อ เวลา เวลาบางทีจดเนี่ย เทคนิคการจดเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันเบื้องต้น
ใช่
เอ่อ แอปแรกที่ผมแนะนำเลย
อ่ามาเลยครับ
ชื่อว่า Google อะไร Google Keep
Google Keep นี
อ่า Google Keep นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิป
่ หลายคนหลายคนใช้ Google เราเราสอนไปหลายตอนแล้วนะฮะหลายคนก็ใช้
ใช่
Google มี Account Google อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้เลย
ใช้ได้เลยอัตโนมัติ
อ่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในเครือ Google อยู่แล้ว
แล้วใช้ฟรีด้วย
อ่าครับผม
อ่า นะครับสามารถลงได้ในโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ก็ได้
นี่มีภาพประกอบให้ดูนะครับไปดูได้เลยนะครับอ่า
เป็น iPhone ก็ได้ นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูเลยครับ
นะครับผม ครับ เราเข้าไปที่ App Store ก่อนนะครับ
ไปครับ
หรือ Google Play ก็ได้ แล้วพิมพ์ Google Keep ครับ
ครับผม นี่พิมพ์เลยครับ
Google Keep
Google
Keep เค ดับเบิลยู
ดับเบิลยู พี
อ่าใช่ Google Keep คือเก็บนั่นแหละคือการเก็บรักษา
อ่า Google เก็บอ่าให้ Google เป็นคนเก็บทุกอย่างให้เรา
ใช่ครับผมอ่าเราก็ลงสีเหลืองๆครับ
อ๋อ นี่ครับ ไอคอนสีเหลืองๆนี่นะฮะ
อ่าสีเหลืองๆเป็นรูปหลอดไฟอะครับ
ครับกดเลยฟ้าบ
อ่าเราก็สามารถลงแล้วติดตั้งไปได้เลยนะครับ
ใช่
เมื่อเราติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ติดตั้งโปรแกรมเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะพอได้
ครับ
นะครับถ้าไม่ได้ลองให้ลูกหลานลองดูนะครับอ่ะเสร็จแล้วกด Open ได้เลยครับ
เปิดมาเลยนี่
Open เสร็จแล้วปุ๊บมันจะอ้างอิงว่าเราใช้ Google Keep นะครับ
อ่านี่
จะเริ่มใช้ยังไง
ผูกกับ Account เราเข้าไป
อ่าใช่ครับมันก็จะผูกกับ Account ของเราที่เป็น Gmail ของเราอยู่แล้วนะครับ
นี่ อ๋อ นี่ กดปุ๊บเดี๋ยวนี้เชื่อมโยงกันง่ายแล้วนะฮะ
อ่า อ่า
พอเรา
ใช่ครับอ่ะเราเริ่มกดบวกครับ
sign in ทีเดียว บวกคือสร้าง
สร้างใหม่
โน้ตขึ้นมาใหม่หนึ่งตัว
ใช่ ง่ายที่สุดคือการสร้างโน้ตโดยพิมพ์ตัวอักษรธรรมดาก่อน
ครับผม
พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
อ่า
อย่างเช่น ชื่อยา
ครับผม
นะครับว่าชื่อยาของเราเป็นยาว่าอะไร
นี่
หรือเขียนเขียนโรคประจำตัวของเราไปก็ได้แล้วเขียนจดโน้ตไว้
ครับผม
นะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดได้เลยนี่เสร็จแล้วคือการจดโน้ตอย่างหนึ่งก็
เสร็จแล้วครับ เซฟละ
เซฟเสร็จแล้วแล้วขึ้นไปบนคลาวด์ขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตเลย
โอ้โหไม่นี่ไม่ได้อยู่แค่เครื่องเราด้วยนะ
ใช่ครับผม
อืม
อ่านะครับเมื่อเราจดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นช่องๆอย่างนี้
ครับ
เราก็สามารถที่จะอ่า
สร้างชุดใหม่ขึ้นมาได้
ใช่ครับสร้างใหม่ได้เรื่อยๆใช่ครับผม
จะมีกี่อันก็ได้นะครับ แยกเป็นเรื่องๆก็ดีนะ อ่า อย่างเช่นเรื่องยา เรื่องสิ่งที่ต้องทำบ่อยๆ เรื่องของการติดต่อสื่อสารกับใคร
ใช่ครับผม
ครับผม
เราสามารถนำมาแก้ไขได้ด้วย
อ่าแก้ไขเพิ่มเติมได้
เรากดเข้าไปแล้วก็แก้ไขหรือเปลี่ยนสีครับ
โอ้โห
เทคนิคนี้ผมเปลี่ยนสีเพราะว่าแบ่งหมวดของประเภทข้อมูล
อ่า
เราสามารถเปลี่ยนสีได้เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากอีกแบบหนึ่ง
ดีมากครับ ครับผม
นอกจากการจดโดยใช้เทคในการพิมพ์ธรรมดาแล้วเนี่ย
ครับผม
เราสามารถที่จะจดโดยใช้เป็นมือเขียนเอาก็ได้นะครับ
โอ้เป็น handwriting เลย
ใช่ครับผมอ่าสมมติเนี่ยฮะเขียนตัวใหญ่ๆก็ได้ไม่ต้องเขียนตัวเล็กๆหรอกครับ
นี่ ครับผม
เขียนตัวใหญ่ๆมาแล้วก็วาดเอาอย่างนี้อ้าวเฮ้ยด้านนี้สี่เมตรด้านนี้สิบสองเมตร
ครับผม
อ่าที่เป็นห้องของเราเวลาจะเอาไปให้ช่างที่ร้านดูว่าห้องของเราขนาดเท่าไหร่จะต้องติดแอร์ยังไง
อ่า ครับ โอ้
อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจะจดได้จดบันทึกเป็น
ฮะ
handwriting หรือเป็นการใส่ภาพก็ได้นะครับ
นี่
เราสามารถใส่ภาพประกอบเราเลือกภาพจากในเครื่องเลยหรือจะถ่ายสดๆเลยก็ได้
อ่ะถ่ายรูปไว้แล้วก็แปะรูปลงไป
อ่าใช่สมมติอันนี้นะครับเป็นรูปของใครสักคนหนึ่ง
อ่า ครับ
แล้วก็เราก็ตั้งโน้ตไว้เนี่ยบางท่านอาจจะประยุกต์ใช้ในการถ่ายสลากยาก็ได้ว่าอันเนี้ยยากินตอนเช้า
อืม อ่า บางทีอ่านชื่อยาไม่ถูกก็ถ่ายรูปไปเลย
ใช่ครับอันเนี้ยยากินตอนบ่าย
แปะไว้เลย ครับผม
อันเนี้ยยากินก่อนเย็นกินกินตอนเย็นตอนสองเม็ดอันนี้แล้วแต่การประยุกต์ใช้
นี่ ครับผม
ผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยก็สะดวกอันนี้หรือบันทึกเป็นเสียงก็ได้นะครับ
โอ้
กดตรงรูปไมโครโฟนครับ
อัดเสียงเราไว้เลย
ใช่ครับเราก็พูดไปเลยพูดไปปุ๊บมันก็จะอัดเสียงของเราไว้แล้วเราก็พิมพ์เป็นข้อความได้
นี่ ครับผม นี่ ครับผมโอ้
นะครับเนี่ยเราก็เราก็พิมพ์เป็นหัวข้อไว้ว่าโอเคอันนี้เรื่องอะไรเป็นอัดคลิปเสียงเนี่ยสะดวกดีแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี background ได้เพื่อจะได้รู้ว่าโอเคโน้ตชนิดนี้ไว้ทำไว้เรื่องอะไร
นี่ โอ้โห ครับผม
อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ ตัว Google Note ซึ่งผมว่าสะดวกดีแล้วก็ใช้งานง่าย
ครับผม อืมนี่เห็นไหมฮะ
นะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นตัว
นี่ใส่เข้าไป
Google Keep ที่เราสามารถเขียนสามารถแชร์สามารถส่งไปให้คนอื่นได้
ครับผม อ่า ครับ
หรือเซฟเป็นรูปภาพอะไรก็ได้
ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ตัวโน้ตในปกติเนี่ยใน
ดีมากดีมาก
Google Keep เนี่ย
ครับ
ก็สามารถเอ่อเซฟได้
ครับผม
อีกอันนึงสำหรับคนใช้ iPhone
ผมผมชอบ Google Keep คือคือบางคนเนี่ยที่ไม่เคยใช้โน้ตบนโทรศัพท์มือถือหรือบนแท็บเล็ตเลย
ครับ ครับ
บางคนจะเข้าใจว่ามันจะต้องพิมพ์อย่างเดียว แล้วคนคนคนนั้นก็จะมีปัญหาว่า
อ๋อ
เนี่ยไม่ได้ว่างพิมพ์ ไม่ได้แบบไม่ต้องมานั่งพิมพ์ยาวๆ มันไม่สะดวก บางคนพิมพ์ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
จริง ๆ แล้วเนี่ยระบบแบบนี้เนี่ยมันเอื้ออำนวยกับเราทุกอย่างเลย
ครับ ใช่
ถ้าคุณไม่อยากพิมพ์คุณก็อัดเสียง
ใช่ครับ
ถ้าคุณไม่อยากอัดเสียงคุณก็ถ่ายรูป มันมีวิธีง่าย
ครับ
ๆ เยอะแยะมากมาย
ใช่ แล้วก็เอ่อพอเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ย
นะครับ
เราสามารถพิมพ์ข้อความกำกับไว้ได้ด้วย
ใช่
ต่อมาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผม มีหลายมีหลาย
ตัว
มีหลายแอปใช่ไหมฮะที่จะแนะนำ
ใช่อ่าอีกอันหนึ่งอันเนี้ยสุดท้ายก็คือสำหรับคนที่ใช้เอ่อโดยทั่วๆไปใช้
โอเค
iPhone ใช้ iPad เนี่ยจะมีตัวแอปที่ชื่อว่า
ครับผม
Note ครับ
นี
อ่าตัว
่
Note เนี่ยเนี่ยอัน Note แถมมากับตัว iPad iPhone เลย เราก็สามารถที่จะใส่โน้ตได้เหมือนกัน
อ่า ครับผม
นะครับ ก็พิมพ์โน้ตอันนี้ใส่ข้อความหรือใส่ใส่รูปก็ได้
ครับผม
ใส่ภาพประกอบใส่เข้าไปก็ได้เหมือนกัน
นี่
เป็นการเอ่อบันทึกลงไปในโน้ต อันนี้เป็นโน้ตของตัวตัว iOS เอง
ครับ
นะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้พิมพ์บ้านเลขที่พิมพ์อะไรก็สามารถใส่ได้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ที่เน้น
ทำได้เหมือนกันทุกอย่างเลย
ได้คล้ายๆกันครับ
อ่า ใส่ ใส่เป็นข้อความ เป็นเสียง เป็นพิมพ์ เป็นรูปนะฮะ
อืม หรือจะลบก็ได้บางรูปบางรูปหรืองานไอ้โน้ตบางโน้ตก็ต้อง
ใช่ใส่ลิงก์เข้าไปก็ได้
ใส่ลิงก์ใส่อะไรเข้าไปได้
ลิงก์เว็บไซต์ พิกัดสถานที่ก็ได้
ใช่ครับผมใส่ได้ทุกอย่างเลย
อ่า นะฮะ
อันนี้ข้อดีการหนึ่งใส่ตารางได้ด้วยนะ
ครับผม
อ่า ถ้าที่ดูในรูปประกอบเนี่ยเห็นไหมใส่ตารางได้เลยนะ
โอ้โหนี่แม่ใส่ตารางด้วย เรียกว่าทำบัญชีบนนี้ยังได้เลยอะ
เอาขนาดนั้น <laughs> โอ้โห
<laughs> ได้ไหม
ไม่ไม่น่าจะได้นะพี่แต่ว่ามันไม่มีการคำนวณ
อ่าไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
แต่ว่ามันใส่เบอร์ใส่อะไรใส่ยังไงใส่ข้อความได้หลากหลาย
ใช่
แต่ละตัวต้องลองครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ว่าชอบแบบไหน
จริงๆก็อยู่กับ
อันเนี้ย
โอ เอส ด้วยนะ
ใช่ครับผม
คนที่ใช้ iOS iPhone iPad คุณก็อาจจะใช้โน้ตตัวนี้ก็ได้
ครับ ใช่ครับผม
คนที่อยู่บน Android คุณก็ใช้ Google Keep เพราะว่ามันก็สิง
ก็ได้
แต่จริงๆ คนบนบนบน iOS หรือว่าบน iPhone
ครับ
คุณก็ใช้ Google Keep ได้ เพราะว่าคุณก็มี Account Gmail อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
สองอย่างเนี้ยที่ผมที่เราแนะนำมาเนี่ยผมผมเลือกมาแนะนำจริงๆมีมากกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
Evernote เอยหรืออะไรเอยมีอีกหลายโปรแกรมมากที่ใช้โน้ตอย่างพวกมือพวกนักธุรกิจเขาใช้กันในอะไรเนี้ย
โอ้โห ใช่
แต่ว่าผมมองว่ามันยุ่งยากเกินไป มันต้องมีการจัดแบ่งหมวดหมู่ของประเภทโน้ตอะไรเยอะแยะมากมาย
ห้าห้า
เอาแบบง่ายๆไปก่อน
ครับ
ไปลองใช้ง่ายๆ ผมว่าเอาไปประยุกต์ใช้
ใช่
ได้อีกเยอะมากผมว่าเริ่มง่ายๆแบบนี้เอาแค่จดยาจดอะไรทั้งหลายแหละจดโรคประจำตัว
ครับ
อ่าจดชื่อคุณหมอเออชื่อคุณหมอก็สำคัญนะ
อ่า
สำหรับผู้สูงวัยที่ไปหาโรงพยาบาลอย่างผมเนี่ยไปโรงพยาบาลบ่อย
ฮะ ฮะเรียกเรียกชื่อคุณหมอไม่ถูก
ก็อาจจะต้องมีจด เออต้องถ้าใช่ครับใช่ครับจ้ริงๆเรื่องอย่างเนื่องจากว่าหมอเยอะมากครับ
จริงเหรอฮะโอ คำอ๋อหมอหมอมีหลายคนอ่า
หมอหลายแผนก อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถคุยกับพยาบาลได้โดยมีข้อมูลเบื้องต้นน่ะ
ครับ
จะทำให้คุณสามารถใช้บริการโรงพยาบาลได้อย่าง
อืม
รวดเร็วไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อนละ
หรือบางทีจดไว้ไงว่าคราวที่แล้วคุยกับคุณหมอท่านนี้เอาไว้
ใช่ครับ
คุยค้างไว้เรื่องอะไรเรามาตาม
อืม
follow ต่อ
อืมครับ
อ่าเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณไปทำน้ำหนักมาให้ผมสักโลสองโลนะ
ครับ
แล้วพอเข้าไปเจอคุณหมอปุ๊บเนี่ยเขาคุณหมอเขาจะมีหน้าจอที่โน้ตไว้เหมือนกันไง
ครับ ว่าคุยไว้ว่าอะไร
อ่าเราเราไปถึงปุ๊บคุณหมอครับผมลงได้แล้วหนึ่งกิโลครับเขาจะรู้สึกดีมาก
อ่า ใช่ครับผม
อ่าวันนี้เอายาไปน้อยๆหน่อยเสียเงินน้อยๆหน่อย
อืม แต่อีกอีกนิดนึงมีประเด็นนิดนึงเรื่องการบันทึกเสียงในโน้ตนะครับท่านผู้ชมคือก่อนที่จะบันทึกเสียงในโน้ตควรจะขออนุญาตคู่สนทนาของเรา
ครับผม อุ้ย พีดี
บอก
พี เอ เหรอฮะเนี่ย
อ่าบอกเขานิดนึงว่าขออนุญาตที่จะกดบันทึกเสียงด้วยนะครับ
โอ้โห นี่สุดยอดเลย
ถ้าไม่บอกเนี่ยบางทีมันสุ่มเสี่ยงเป็นมารยาทอย่างหนึ่งในการจดการประชุมเหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่
มันก็คือต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตอัดเสียง
นี่
จริงๆอัดเสียงเพื่ออะไรก็บอกเขาไปว่าอ๋อเดี๋ยวบางทีก็จำไม่ได้ครับเอามาฟังต่อ
ใช่ ใช่บางคนบางคนก็มารยาทงามไง
ครับ
นะฮะก็บอกว่าขออนุญาตอัดเสียงการเจรจาของเราครั้งนี้ไว้นะครับเพื่อที่ผมจะเอาไปหักหลังคุณในภายหลัง
ครับ โอ้โหอันนั้นอันนั้นซื่อตรงเกินไป
ก็ถือว่าขออนุญาตแล้วไงทำตามกฎหมาย
อ่าบอกแล้วนะ อ่าแล้วเขาก็ตอบรับว่าไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยพวกแอปโน้ตพวกนี้มันยังไม่แพร่หลาย
เนี่ย ใช่
คนสมัยก่อนนี้ต้องไปจดตามพวกซอฟต์แวร์เอกสารตามออฟฟิศนะ Microsoft Word ไม่อะไรเงี้ยโอ
From Word อ่าใช่ Word Notepad ถ้าเป็นในคอมมันจะมี
้ นะฮะ
Notepad นะ
ใช่
เอออย่างคอมผมอ่ะสมัยก่อนก็จะเหมือนกันก็จะมี Notepad หลายหลายไฟล์ New Document New File หลายเต็มจอไปหมดเลย
ครับ ใช่
เดี๋ยวนี้ใช้โน้ตง่ายขึ้นครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะนั่นก็คือช่วงแรกของเรานะครับปังแน่แค่ทำตามนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงที่สองเลยนะครับนั่นก็คือช่วงกว่าจะมาเป็นเดี๋ยวไปดูประวัติความเป็นมาของซอฟต์แวร์ประเภทโน้ตจดโน้ตเอกสารหรือว่าพวกโปรแกรม Microsoft Office กันนะครับ กว่าจะมาเป็นวันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวของกว่าจะมาเป็นชุดโปรแกรมอย่าง Microsoft Office นะนะฮะถ้าเราจะเล่าเรื่องโน้ตอย่างเดียวมันอาจจะดูจางๆไปสักนิดหนึ่ง
อ๋อครับผม ครับผม
เราต้องย้อนกลับไปโปรแกรมที่เราสามารถพิมพ์เอกสารหรือพิมพ์ข้อความลงไปได้
ครับ
ซึ่งโปรแกรมแรกๆในสมัยยุคคอมพิวเตอร์เริ่มต้นเลย
ครับ
นะฮะสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าๆเนี่ย
ครับผม
ก็คือ Microsoft Office นี่แหละครับ
อืมเมื่อก่อนนี้เขาจะแยกกันใช่ไหม
นะฮะ ฮะ
ว่าเป็น Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft Access
ใช่
Microsoft อะไรเนี่ยแล้วก็เป็นแต่ถ้าแต่ละตัวมารวมกันเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
Microsoft Office
ใช่ในยุคแรกๆยังไม่เรียก
ซึ่งทำใช่ไหมครับ
Microsoft Office เลย นะฮะสิ่งแรกโปรแกรมแรกๆเลยที่ มิสเตอร์บิลเกต
บิลเกต
จากบริษัท Microsoft เนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาก็คือ Microsoft Word
ครับ ครับ อ๋อบวชก่อน
อ่า Microsoft Word อันนี้เป็นเป็น Word Document นะฮะเป็นโปรแกรมทำ
ครับ
Document ประเภทเอกสาร
ครับ
ตัวแรกเลยคิดค้นขึ้นมาตัวนี้ก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอันดับสองที่เขาคิดได้ก็คือ Microsoft Excel หลังจากนั้นก็มีตามมารุ่นหลังๆเลยแต่ตามมาห่างหลายปีมากก็เป็น
ครับ
Microsoft PowerPoint
PowerPoint อา
อ่านะฮะแล้วชุด Office ก็จะแบบมีความสามารถมากขึ้น
ครับ
อย่างอย่างพวกตระกูล Access พวก Outlook อะไรเงี้ยตามมาทีหลังเลยนะอันนี้หลายปีมากแต่หลักๆในช่วงยุคประมาณหนึ่ง
อืม อืม เพียบเลย ครับ
หนึ่ง decade แรกเนี่ยสิบปีแรกเนี่ยทศวรรษแรกของ
ครับ ครับ
Microsoft Office เนี่ยจะมีแค่สามตัวนี้เลย
อืมใช่
Word Excel PowerPoint หลายคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนนะว่าบิลเกตแห่ง Microsoft เนี่ยเขาสร้างชุด Microsoft Office ขึ้นมา
ครับ
ก่อนที่จะมี Microsoft Windows อีกนะครับ
อ๋อเหรอ
ก่อนจะมีระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows อีก
อ๋อแล้วไปรันในไหนอะครับรันใน DOS เหรอหรือรันใน
ไปรันบน Mac
บน Mac ด้วยอ๋อเหรอ
ชุด Microsoft Office เนี่ยมีบนเครื่อง
ครับ
Mac ของ Apple นะครับเครื่อง Macintosh ของ Apple ก่อนที่จะมีบนระบบปฏิบัติการ
ครับผม
Windows คือก่อนจะมี Windows อีกบิลเกตตอนนั้นเนี่ยเรียนมหาลัยสแตนฟอร์ดอยู่
ของตัวเอง อ๋อครับ
อ่ะเรียนฮาร์วาร์ดไม่ใช่ไม่ใช่สแตนฟอร์ดขออภัยครับเรียนฮาร์วาร์ดอยู่ลาออกจากโรงเรียนเลย
อาฮาร์วาร์ดใช่ ครับ
วิ่งไปหาผู้ผลิต Altair แล้วบอกว่าจะขอทำซอฟต์แวร์ให้เครื่อง Altair
อืมเขามอง
เพราะเขาเป็นเพราะเขาเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ตอนนั้น
ครับก็เลยเขียนเป็นของ Microsoft
ไปกับเพื่อนเลยพอเล่นไปเขียนซอฟต์แวร์ให้ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวแรกที่เขาเขียนก็คือชุด Microsoft Word นี่แหละ
อ๋อโอ้โฮ
แต่อยู่บนหน้าจอขาวดำ
ครับอืม
อ่าสมัยก่อนใครเคยใช้ DOS มั่งครับ
ครับ
DOS ในยุคสักประมาณ พี ซี แปดศูนย์สามแปดหก แปดศูนย์สองแปดหก
อา ครับ
อ่ายุคพวกนี้เนี่ยยังเป็น DOS อยู่
ยังเป็น DOS อยู่ใช่
สมัยนั้นเราจะมีอะไรครับโปรแกรม Word จุฬา
เอ่อ อา Word จุฬา ซี ดับเบิลยูอา
ซีดับเบิลยู ฮะซี
ครับผม
ดับเบิลยู Word นะฮะแล้วก็มีชุด
อาครับ
Microsoft Office ด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่เรียก Microsoft Office เรียกแค่เรียกแค่ว่า Microsoft Word
มันมี Lotus ด้วยมีโปรแกรม Lotus น่ะมีอะไรหลายๆอันมี
Lotus ก็มี ใช่
Debate สมัยก่อนนะอันนั้นคือยุคก่อนที่จะมี
ใช่ครับผม
Windows
ใช่แล้วพอขายให้เอาแต่ซอฟต์แวร์เนี่ยไอชุด Microsoft Office เนี่ยมันขายไม่ค่อยดี
ครับ
บิลเกตก็เห็น Apple ทำเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็ไปขายให้ Apple
อ๋อก็เป็นตัวชุด Microsoft Word
ใช่
for สำหรับคนใช้ Mac
ใช่แล้วก็ซื้อมาใส่ตอนปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ช่วงนั้นเนี่ยสตีฟจ็อบส์นี่เรียกว่าฉลาดมาก
อืม ครับ
เขาใช้วิธีโน้มน้าวบิลเกตว่าไงรู้ไหมครับ
ครับ
เขาบอกว่า Microsoft Word กับ Microsoft Excel เนี่ย
ครับ
ผมจะซื้อเข้ามาใส่ในเครื่องผมคือซื้อ license คุณ
อืม ครับ
ทุกเครื่องที่ขายได้คุณก็ได้ license ไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
เสร็จแล้วผมขอให้เงินอีกก้อนหนึ่งให้คุณไม่ไปขายคนอื่น
โอ้โฮมีกีดกันทางการค้าด้วยนะเนี่ย่
นี โหผูกขาดในตอนนั้นเลย
อา ครับผมอืม
นะฮะ ผูกเอาไว้ได้ประมาณสามปี
อ๋อก็ทาง Microsoft ก็โอเค
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อา
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดอืม
ผูกไว้ได้ สาม ปี
ครับ
บิลเกตยอมเพราะตอนนั้นอยากอยากสร้างบริษัทให้เติบโต
ครับ
อยากจะได้รายได้จาก Apple เพราะว่าเครื่อง Apple ตอนนั้นขายดีมาก
ครับ
นะครับพอขายพอขายไป สาม ปีปุ๊บ ช่วงระหว่างนั้นน่ะบิลเกตก็ศึกษา
หาลู่ทาง
โอ เอส ที่อยู่ใน Lisa กับ Macintosh ตามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
ครับ
นะฮะเครื่อง Macintosh มาก็ถือว่าเป็นเครื่องแรกที่ทุกคนเริ่มรู้จักแล้วมีเมาส์ด้วยอ่ะ
อ่า เริ่มมีเมาส์
มีหน้าต่างโฟลเดอร์
ของ Mac
มี My Computer เปิดขึ้นมาแล้วก็ double click เป็นหน้าต่าง
ครับ
จัดเรียงไอคอนเป็น grid แล้วก็มีเมาส์สามารถลากไปลากมาได้
ซึ่ง เป็นถือว่าแปลกใหม่มากในยุคนั้นนะ
มันคำว่าเมาส์เนี่ยมันคือตัวกำเนิดที่จะทำให้คนทั่วไปอ่ะ
อืม
สามารถสั่งคำสั่งได้
ครับ อืม
นึกภาพดูสมัยก่อน ถ้าคนไม่เป็น
ต้องพิมพ์
DOS
ต้องพิมพ์คีย์บอร์ดอย่างเดียวใช่ครับ
ต้องพิมพ์โค้ด
พิมพ์คำสั่ง
ถ้าคนจะใช้ DOS คุณต้องพิมพ์โค้ด
ครับ
ถ้าคนไม่รู้โค้ด คุณไม่สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้
ใช่ ถูก
แต่พอมีเมาส์ปุ๊บ คุณแค่คลิก
ไม่จำเป็นต้องมานั่งจำคำสั่งอีก
อ่ะคุณอยากได้คำสั่งไหน คุณก็ลากเมาส์ไปตรงนั้น แล้วก็กด dropdown menu ลงมาแล้วก็คลิก
ใช่ คลิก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 อย่างเดียว
ใช่ไหมฮะ มันง่ายมาก มันเปิดโลกคอมพิวเตอร์ให้คนนะครับ
ครับผม อืม
หลังจากนั้น Microsoft Office ก็ขยับขยายพอสุดสิ้นสุดสัญญากับ Apple
ครับ
บิลเกตก็เริ่มทำชุด Microsoft Windows ที่เป็นระบบปฏิบัติการ
อืมทำ
ก็ใส่เป็น Microsoft Windows
ครับ
นะฮะสำหรับ
ของตัว Windows Microsoft Office
อ่าสำหรับ Microsoft Office สำหรับ Windows ใส่เข้ามานะฮะนี่ฮะยุคแรกเลยอยู่บน
อ่าโหเก่า
Windows ประมาณเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง อะไรเงี้ย
ครับโอ้โห
ประมาณนี้เลย
ใช่ ก็คือเมนูจะยังไม่เยอะ
นะ
ถ้า ถ้าใครดูก็อาจจะคล้ายๆไอ้ Word
คือสมัยก่อนเราทำเอกสาร Word อะครับ
ครับ
เราก็ต้องการแค่นี้นะครับ เราพิมพ์มีขนาดตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์ได้
ใช่ ครับ ครับ
เลือกเลือกเลือกสไตล์ของฟอนต์ว่าจะเป็น header หรือจะเป็นข้อความปกติ
ตัว ครับ หรือจะเป็นตัวหนา
เสร็จแล้วเราจัดหน้าซ้ายขวาตรงกลางตรงหลังใช่ไหมฮะ
อืม
เราจะมี kerning อ่าไอ้ปุ่ม
ครับ
สาม ปุ่มเห็นไหมฮะ
ครับ
เราจะมีระยะห่างบรรทัด kerning เท่าไหร่ เราจะทำเป็นตัวโบตัวใหญ่ตัวเล็กนะฮะแล้วก็จะเลื่อนอักษรขึ้นบนซ้ายขวา
ครับ อ่า
เครื่องมือมีแค่นี้
จริงๆมันจำเป็นแค่นี้จริงๆนะในช่วงแรกนะ
ใช่ ใช่ครับ การทำเอกสารหนึ่งหนึ่งฉบับมันต้องการแค่นี้จริงๆมันไม่ได้ต้องการมากไปกว่านี้เลย
อืม ครับผมซึ่ง นั่นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ พอมันทำอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ละ
ครับ
ค่อนข้างครบละ
ครับ
ก็จะมีการพัฒนาต่อเพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มฟีเจอร์อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้วครับ
นะครับผม อ่าเป็นอันนี้เป็นเวอร์ชัน
นะฮะ อันนี้ล่วงเลยมา อันนี้เป็น Excel
อ่าฮะ อ๋อเป็น Excel ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เป็น Excel นะครับ อันนี้เป็น Excel ก็ล่วงเลยมาสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
Excel เนี่ยอยู่บน Macintosh อย่างเดียว สาม ปี
สามปีอืม
คนบนโลก พี ซี เนี่ยไม่รู้จักเลยว่าโปรแกรม Spreadsheet แบบนี้มี
อืม คนใน Mac จะรู้ก่อน
ใช่
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีดราม่าอีกนิดหนึ่งครับ
ยังไงครับ
ก็คือพอพอสตีฟ จ็อบส์โดนไล่ออกจากบริษัทใช่ไหมฮะ
ครับ
คนที่ ดูแลบริษัทต่อก็คือจอห์นสคาลี
ครับ
จอห์นสคาลีเนี่ยก็มาเซ็นสัญญาแบบเดิมอีกจะขอให้ Microsoft เนี่ย
สามปี
ดึงเอา Excel ต่ออีก
อือฮึ
บิลเกตไม่ให้
บิลเกตไม่ให้แล้ว
พอบิลเกตทำ Windows แล้วบิลเกตก็อยากทำให้คนทั่วไปได้ใช้ชุด
เตรียมตัวแล้ว
Office ของเขา
อืม
ก็หนีไม่ยอมเซ็นสัญญาด้วย
ครับ
เดือดร้อนทำให้จอห์นสคาลีเนี่ยต้องไปเซ็นสัญญากับโลตัสแทน
อ๋อ เป็น อ่า เป็น Lotus ที่ทำเป็น
เอาชุดโปรแกรม Lotus มาใส่บนเครื่อง
Spreadsheet Spreadsheet
Mac แทน
อ๋อ เออใช่
นะ โปรแกรม Lotus ก็แจ้งเกิดขึ้นมาเพราะมีคนเป็นหลายๆแสนคนที่มีเครื่อง
ครับผม
Apple แล้วก็ได้ใช้ตอนนั้น
อื
นะครับ
มครับผม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหชุด
ครับ
Microsoft Office นี่เติบโตแล้วก็ใช้กันจน จนกระทั่งเข้าสู่ยุคของคลาวด์
ติด ครับ
ทุกวันนี้เราแทบไม่ต้องติดตั้งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราแทบไม่ต้องติดตั้งชุด Microsoft Office แล้วนะฮะเราอยากจะใช้อะไรเราก็
ครับ
double click เข้าไป
ครับ
เปิดไฟล์ขึ้นมาทำบนออนไลน์ก็ได้
ใช่
นะฮะ
ครับ
ชุด Microsoft Office ก็ไม่ได้เป็นชุด Office อย่างเดียวที่ทุกคนต้องใช้สมัยก่อนซื้อเครื่อง
ครับ
ลง Windows เสร็จต้องไปซื้อ
จะต้องซื้อออฟฟิศอีก
Microsoft Office มาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สมัครเป็นรายเดือนได้ครับ
ไปใช้ชุด Office ของ Google ก็ได้
ได้ อ่ากรณีที่ไม่อยากเสียเงินนะครับ
อ่า
ก็สามารถใช้ใน
ครับ
Google อ่ะมี
ใช่ครับ
มีทั้ง Word มีทั้งเหมือน Word เอ๊ะ เรียกว่า Word เลยแล้วกันนะ
ใช่ครับ
มีทั้ง Word มีที่ Excel เอ่อ
เรียกว่า Doc
Google Doc
เรียกว่า Doc กับ Google Sheet
อ่า Google Sheet ก็คือเหมือน Excel นั่นแหละอ่า
อ่าแล้วก็
แล้วก็ Present
ตัว PowerPoint ก็เรียกว่า Google Slide
อ่า Google Slide ก็เหมือน PowerPoint นั่นเอง
อ่า ใช่ครับ
ก็สามารถจะใช้งานเบื้องต้น สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะหัดใช้
ครับ
อยากจะลองใช้เนี่ย ผมว่าก็สะดวกดี
ใช่ครับ
เริ่มการโน้ตจากโน้ตเนี่ยก็เอามาประยุกต์ใช้ Microsoft ต่อได้ผมว่า
ใช่ครับ
work ดีนะครับ
ใช่ครับนี่คือช่วงกว่าจะมาเป็นชุด Microsoft Office นะครับจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังแบบพอสังเขปอันนี้ย่อๆนะ
ครับถ้ายาวๆถึงพรุ่งนี้เลย
ถ้าเล่ากันจริงๆยาวๆเป็นชั่วโมง ไปติดตามมาในพอดชาร์กแล้วกัน
ได้ครับผม
นะฮะ
ครับ
อ่ะเราไปดูช่วงต่อไปครับสกู๊ปพิเศษท้ายรายการนะครับนั่นก็คือตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ จัดระเบียบชีวิตตัวเองในโลกจริงได้ดีเยี่ยม แต่ในโทรศัพท์มือถือ iPad หรือโน้ตบุ๊ก ข้อมูลกลับไม่เป็นระเบียบ ยุ่งเหยิงปนกันมั่วไปหมด มีเหตุการณ์มือถือแจ้งเตือนพื้นที่เก็บข้อมูลใกล้เต็มอยู่ตลอดเวลา หาไฟล์ไม่เจอเพราะตอนเซฟดันพิมพ์ชื่อแบบไม่ตั้งใจเซฟ หรือหน้าเดสก์ท็อปเต็มไปด้วย New Folder New Folder สอง New Folder สาม หรือ New Folder สี่ ซึ่งจริงๆแล้วความยุ่งเหยิงในชีวิต Digital ของเรา อาจกำลังกัดกร่อนความสุขและคุณภาพชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว ชีวิต Digital ที่ไร้ระเบียบนั้นส่งผลร้ายพอๆกับการอยู่ในห้องที่รก มีทุกอย่างวางกองอยู่ทุกมุม จะใช้อะไรก็หาไม่เจอ ยิ่งรกยิ่งไม่อยากเริ่มจัดอะไรทั้งนั้น แต่ถึงอย่างไรในชีวิตจริงเราก็ยังพอมีสายตาคนอื่นคอยจับจ้อง แถมเป็นการบังคับเราให้เราคอยเก็บนู่นเก็บนี่บ้าง รักษาภาพลักษณ์ไม่ให้ดูเป็นคนรกไร้ระเบียบจนเกินไป ตรงกันข้ามกับโลก Digital ไม่มีใครมาเห็น inbox ที่มีแชทค้างอยู่เป็นสิบเป็นร้อย แชทไลน์แจ้งเตือนนับพันข้อความ เกินครึ่งเป็นไลน์จากห้างร้านต่างๆ ที่ add friend เพราะจะเอาโปรโมชั่น และแทบไม่เคยเปิดเข้าไปดู ยังไม่รวมถึงรูปภาพในอัลบั้ม ภาพจากการแคปจอหลายพันรูป สถานการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของมนุษย์ยุค Digital ในอีกแง่หนึ่งคือยิ่งเราโตเท่าไหร่ ชีวิตยิ่งเต็มไปด้วยสิ่งที่อยากจะเก็บ อยากจะบันทึก ทั้งไฟล์เอกสารสำคัญ รูปภาพ วิดีโอที่ลบไม่ลง ซึ่งการที่เราไม่ลบไฟล์ต่างๆเลย จะทำให้อุปกรณ์ทำงานได้ช้าลง และจะเป็นอย่างไรถ้าเราปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างดูเข้าที่เข้าทาง เป็นระเบียบมากขึ้น โดยทีมงานตามทันไม่ตกเทรนด์มีเคล็ดลับการจัดระเบียบชีวิต Digital ให้เหมาะสมมาฝากคุณผู้ชมกัน จัดระเบียบคอมพิวเตอร์ เชื่อว่าคุณดาวน์โหลด และส่วนใหญ่ทุกอย่างจะอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปโดยตรงไปเรื่อยๆจนเต็มหน้าจอ รวมถึงขาดการสำรองไฟล์ และการรักษาความปลอดภัยของไฟล์ ดังนั้นวิธีแก้คือการจัดไฟล์อย่างเป็นระเบียบ ใช้โฟลเดอร์เป็นกลุ่มๆ ตั้งรูปแบบการตั้งชื่อให้ดูค้นหาเข้าใจง่าย ลบไฟล์ที่ซ้ำกัน ช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างให้คอมหรือมือถือคุณได้ จัดระเบียบสื่อมีเดีย สร้างรูปภาพในรูปแบบอัลบั้ม ลบภาพซ้ำออกจากเครื่อง ลบภาพที่ไม่ต้องการออกจากเครื่อง ฝากภาพไว้บนคลาวด์หรือ Google Drive ต่างๆ เพื่อสะดวกในการแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆดู จัดระเบียบฟีดโซเชียลมีเดีย นอกจากรวมหลายอย่าง เช่นเพื่อนกับเนื้อหาที่คุณสนใจ ลองแยกรูปแบบคือแยกเป็นกลุ่มเพื่อน เพจที่น่าสนใจ หากอันไหนไม่สนใจสามารถตั้งค่าเลือกปฏิเสธความสนใจเนื้อหานั้นได้ ควรตัดสินใจคลิกเลิกติดตามเนื้อหาของเพื่อนหรือโซเชียลข่าว หากเนื้อข่าวนั้นรู้สึกว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเรา หรือหากโพสต์เหล่านั้นเป็นเพื่อนหรือครอบครัว และคุณกังวลว่าการเลิกเป็นเพื่อนหรือการบล็อกอาจส่งผลให้เกิดเรื่องไม่ดี รู้สึกอึดอัดใจในชีวิตจริง คุณสามารถเลือกปิดเสียงชั่วคราว หรือซ่อนเนื้อหาชั่วคราวแทนได้ เพื่อไม่ให้ปรากฏในฟีดของคุณ จัดระเบียบรหัสผ่าน ปรับเปลี่ยนรูปแบบการตั้งรหัสผ่านที่เดายาก แต่รู้เฉพาะเราเท่านั้นทุก สามถึงหก เดือน อาจใช้โปรแกรมจัดการด้านรหัสผ่าน เช่น LastPass และ หนึ่ง password เข้าช่วย แต่ต้องติดตามข่าวสารด้านความปลอดภัยบนโลกออนไลน์อย่างใกล้ชิด จัดระเบียบเบอร์ติดต่อ สร้างกลุ่มครอบครัว สร้างกลุ่มเพื่อนสนิท สร้างกลุ่มการทำงาน เพื่อสะดวกในการติดต่อโทร และการแจ้งสิ่งต่างๆผ่านทางข้อความโทรศัพท์ อาจมีแอปจัดการสแกนนามบัตร เพื่อดึงชื่อและเบอร์โทรมาบันทึกลงสมุดโทรศัพท์ได้ทันที การจัดระเบียบเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของอุปกรณ์และประสิทธิภาพการทำงานของเราอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเราจะทำงานจากที่บ้านหรือนอกสถานที่ หรือเพียงแค่ต้องการให้อุปกรณ์ของเราทำงานได้ดีขึ้น เคล็ดลับเหล่านี้สามารถช่วยให้เราเก็บรักษาไฟล์สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ไฟล์เข้าถึงได้ง่ายอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในรายการ
สูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับเรามีเว็บไซต์ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ETV แชนแนล นะครับเข้าไปแนะนำติชมรายการกันได้นะครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวที่น่ารู้แบบนี้นะครับเรายังมีแง่มุมต่างๆที่นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกเยอะมากเรียกว่าเรียนกันต่อเนื่องกันเนี่ยผมว่าห้าปีก็ไม่จบ
ครับผมโอ้
นะฮะเราเราเซ็นสัญญากับทางช่องออกอากาศยาวๆเลยดีไหมฮะ
ยาวๆเลยไหม <laughs> มีอีกเยอะครับมีอีกเยอะที่สามารถอธิบายครับผม
นะมีเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่สิบแปดครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตามปัญหาที่ทุกคนต้องเคยเจอครับว่าจะจด password ไว้ที่ไหนจดที่มือคงไม่ไหวจดใส่สมุดก็จำไม่ได้ว่าอยู่เล่มไหนไปดูกันครับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรที่ช่วยคุณได้
ครับผมแล้วผมพี่หลามนะครับจะพาคุณไปสอนวิธีการตั้ง password ให้ยาวให้ยากแล้วจำง่ายได้ด้วยโอ้โห ผมเห็นมีคำว่า auto fill ด้วยคือใส่ให้เราเลย
ในกรณีในมือถือสมมติว่าเราใช้ในมือถือใช่ไหมครับ
ครับ
เราสามารถที่จะปุ๊บเวลาเราเข้าแอปหรือเข้าเว็บตัวนั้นเนี่ยไอตัวแอปตัวนี้ไอตัว NordPass เนี่ยมันจะทำการใส่
อ่า
password ให้เรา
มันจะรู้เลยว่า password อันไหนสำหรับแอปตัวไหนต่อให้เราตั้งไม่เหมือนกันก็ตาม
ใช่ครับผม
แล้วมันจะใส่ถูกแอปด้วยนะ
ใช่ครับ
อู้เก่งมากนะครับ
นะครับ
วันนี้ผมจะสอนวิธีการตั้ง password ให้ให้ยาก
ครับ
นะครับ password ที่ดีจะต้องมีทั้งตัวเลขมีทั้งคำศัพท์มีทั้งเครื่องหมายพิเศษมีตัวอักษรมีคำหมายพิเศษ
ครับ ครับ อืม
มีตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
เราเอาเรื่องตัวเลขก่อน
ครับผม
นะฮะ
อืม
ตัวเลขเนี่ยถ้าเราทำให้ตัวเลขมันสลับแบบไม่เรียงกันเลยจำยากไหมครับ
อืม